การทำข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้ เขาทำกันยังไง มา วันนี้ผมจะพาทำครับ ก่อนอื่น เราต้องมี มะม่วงเบาสุก แล้วก็ ข้าวเหนียว เรามาเริ่มกันเลย อันดับแรก เราจะตัดเอาตรงนี้ออกครับตรงขั้วออก จากนั้น ก็เอาเมล็ดออก แบบนี้ แล้วเราก็จะได้มะม่วงแบบนี้ที่เหลือแต่เปลือก หลังจากนั้น เอาข้าวเหนียวยัดลงไป แล้วเราก็บีบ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  บีบ ให้ข้าวเหนียว มันแตกออกจากกัน ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วครับ หอมมะม่วงเบาสุก แล้วรสชาติจะเป็นยังไง เอาไปชิมกัน